รวยที่สุดในโลกแต่ขอประหยัด อีลอน มัสก์เผยไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ขออาศัยนอนบ้านเพื่อนไปเรื่อยๆ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกได้ให้สัมภาษณ์กับคริสแอนเดอร์สันหัวหน้าผู้จัดประชุม เท็ด Talk ชื่อดัง โดยบอกว่าถ้าเขาต้องการเดินทางไปแถวอ่าวซานฟรานซิสโกซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานเทสลาเขาจะสลับไปนอนที่ห้องว่างของเพื่อนๆแทน นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกวันนี้เขายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลยสักหลัง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโจ๊กที่พูดเอาตลกค่ะ แต่มันคือเรื่องจริง ย้อนกลับไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมา เขาได้ขายบ้านขนาด หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางฟุตของเขาในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นย่านที่มั่งคั่งของซิลิคอนวัลเลย์ทางใต้ของซานฟรานซิสโก ซึ่งขายไปในราคา สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ตกราวๆพันกว่าล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเขาเคยออกมาประกาศว่าเขาจะขายทรัพย์สินทางวัตถุเกือบทั้งหมดเพื่อให้ผู้คนหยุดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยของเขา และเขาก็พิสูจน์แล้วว่าเขาทำเช่นนั้นจริงๆ เรียกว่าถึงมัสก์จะกลายเป็นคนไร้บ้านผู้น่าสงสารบนโลกนี้ แต่ด้วยความมั่งคั่งขนาดนี้ ถ้าเขาคิดจะไปสร้างบ้านใหม่บนดวงจันทร์สักหลังก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ